เฮ้ยเจอเลยเหรอ เอามาก่อนระเบิดโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้ ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้กับรายการเดินกับดนนะครับโอ้ยห่างหายกันไปนานสองวันนะก็กลับมาอีกครั้งกับ Minecraft นะ Minecraft Dungeon Hero นั่นเองก็เราก็ได้ทำการจัดการฟาโรห์ไปที่เรียบร้อยนะนี่ได้มาแล้วเนาะมันอยู่ในนี้นะอยู่ในนี้เนี่ยเป็น หัวฟาโรห์นั่นเองนะเป็นหน้ากากของฟาโรห์ซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปที่จะต้องไป อีกที่หนึ่งนะซึ่งมันเป็น ไหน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  มันเป็นเอ่อเมืองอย่างเงี้ยนะของฟาโรห์ ไปเอาอาวุธของฟาโรห์นั่นเองนะโอเคเดี๋ยวดอกไม้เราเก็บหมดแล้ว อี พี นี่ก็ได้เป็นเอ่อที่กันตายหนึ่งครั้งนั่นเองนะโอ้โหดีจังเลยแต่ว่าเราก็ เอาที่นอนมาตายเกิดรวยอยู่แล้วนะโอเคทีนี้เราก็ ต้องไปที่เมืองนี้ซึ่งเอ่ออยู่ข้างนอกกันนะนึงเดี๋ยวผม ขออนุญาตตัดโอเคก็คือผมสงสัยว่าไอ้ตรงนี้มันใหญ่ๆมันไม่ได้อยู่ตรงนี้นะทุกคนเพราะว่าดูจากขนาดของที่เราเจอฟาโรห์แล้วก็ขนาดของที่เราเจอ เขาเรียกอะไรอ่ะ ของพีระมิดเนี้ยมันใหญ่กว่าตั้งเยอะนะเดี๋ยวเราจะไปดูตรงนี้กันว่ามันมีอะไรนะทุกคนนี่เราก็ล่อนล่อนไปเลย สวยงามมากแล้วมันมี ตรงที่มันใหญ่ๆอีกตรงนึงนะ นี่ตรงนี้เราต้องไปสำรวจกันเพราะว่า น่าจะมีของดีใช่ย่อยเลยล่ะนี่เรามาเจอพีระมิดแล้วทุกคนนะ เออขออนุญาตถ่ายรูปทิ้งไว้โอเคนี่ก็มาถึง desert นะครับแล้วก็ถึงพีระมิดที่คาดว่าน่าจะเป็นพีระมิดที่ เป็นด่านสุดท้ายของเรานะหวังว่าจะไม่ซ้ำกันนะ มันจะต้องทุบไม่ได้ใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดอืม อ้าวทุบได้วะโอเคมันติดทุบไม่ได้ทุกคน ทีนี้ก็ดูว่ามันใช่ไหม ไม่ใช่ทุกคนมันคือ หัวฟาโรห์อีกอันหนึ่งนั่นเองโอ้ อ๋อมันคืออันเก่าเลยนะไม่ใช่ ที่เราอยากได้นะก็ถ้ามันไม่ใช่ quest เราเราก็จะไม่ไปยุ่งกับมันนะทุกคนเดี๋ยว เราดูหมู่บ้านข้างหน้าก่อนมัน มีอะไรผมว่าหมู่บ้านนี้น่าจะมีจุด warp นะเราจะได้ warp กลับไปบ้านเราเพื่อที่จะไปเอาเข็มทิศแล้วก็ตามหา ที่สุดท้ายนะครับที่เป็น อาวุธของฟาโรห์นั่นเองเดี๋ยวเราขึ้นข้างบนดูนะว่าจะเจอที่ warp ไหมหมู่บ้านใหญ่ขนาดนี้น่าจะมีที่ warp ให้เรานะ เฮ้ยมีแผนที่ทุกคน เราจะเอาแผนที่มาทำไมทั้งที่เรามีแผนที่อยู่แล้ว <laughs> ไม่สมเหตุสมผลเลยนะเฮ้ย มันมีแท่งๆโอ้นี่ไงเจอแล้วทุกคนโอ้โหมันอยู่ตรงนี้นี่เองว้าย โอ้ย เทปเราทำการ ติ๊กไว้เลยนะ โอเคแล้วเรากลับไปบ้านหลังแรกกันอ่า แล้วก็ เราจะเอาเข็มทิศมาระบุนะครับว่า ไอตัวที่มัน อันสุดท้ายเรามันอยู่ไหนนะผมว่าน่าจะไกลอยู่นะอ้าวติด ว่าดูทรงน่าจะไกลพอสมควรเลย ว่าไงบีซี ว่าไงนกขุนทองไอ้ตัวนี้ยังไม่มีชื่อนะ ถ้าใครมาดูแล้วก็ตั้งชื่อให้มันด้วยเออเมนแรกก็จะได้เป็นชื่อตรงนี้ไปนะ <laughs> โอเคก็เป็นเช้าที่สดใสแล้วก็มีนกที่สดสวยอยู่กับเรานะครับผมแล้วตอนนี้เราก็ได้ทำการเก็บของในกล่องที่เรียบร้อยนะนี่ก็รกพอสมควรเลยนะเพราะว่าขี้เกียจจัดเองนะ โอเคเดี๋ยวเราไปทำการ ไปหา structure สุดท้ายของเรากันเลยนะครับก็คือเป็น Desert Ruin เองนะอะไรมันต้องเป็น ruin อยู่แล้วนะไอ้พวกหายากๆอะนะแล้วก็ใน ruin แน่นอนครับมันต้องมีปีศาจร้ายหรืออะไรที่มันดุมากๆแน่นอนนะดูกันว่ามันอยู่ไหนกัน เออมันชื่อ Desert Ruin นะ Desert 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 Ruin เนี่ยเจอแล้วทุกคนเราก็ทำการ search เลย นี่มันก็จะอยู่ทางนี้ ไปครับเราเดินทางไป ทางทิศนี้น่าจะไกลอยู่นะทุกคน ไปครับเราเริ่มต้นการเดินทางกันเพื่อ ไกลสุดของเราก็คือที่นี่นะปึ๊บ โอ้นี่คือไกลสุดแล้วนะ ลองดูเข็มทิศสิ ชี้ไปทางนี้ ชี้ไปทางนี้ก็แปลว่า น่าจะอยู่แถวนี้ทุกคนเดี๋ยวผม ลองเดินตามเข็มทิศดูนะ นี่เราก็ถึง jungle ที่แปลกประหลาดมากเลยทุกคนนะแต่ว่า ไม่แปลกเท่า หัวใจเราหรอกโอ้ยโอ้ย เอ้ยเรามีนี่นี่หว่าทำไมเราไม่ใช้ล่ะ เออคิดไม่ได้นะจากนั้นเดินกับดนก็ได้เดินเลาะแม่น้ำมาแล้วไม่ต้องถามนะครับว่าผมถ่ายยังไงผมบินเอา <laughs> และในที่สุดเราก็มาเจอ Desert Ruin นั่นเองทุกคน นี่มันก็อยู่ตรงนี้เลยนะบอกเลยว่า ใช้เวลาหาไม่ถึงสามสิบนาทีนะทุกคน <laughs> เออ เพราะอะไรก็น่าจะรู้ๆกันอยู่นะเอาละ นี่เราเจออลิเต็มเลยนะเนี่ย อืมเรียบร้อย อุ้ย โอ้โหเสียงซอมบี้เป็นการต้อนรับของเรานะครับผม นี่ เรียบร้อย เฮ้ยเจอเลยเหรอ เอามาก่อนระเบิดโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้ โห กลายเป็นจุนเลยวิดีแล้วเอามาทันทุกคนเราได้แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งเอ้ย เราได้กระทามแล้วทุกคน เอาเจอง่ายมาก เอาเอาจบคลิปได้เลยเนี่ยจบคลิปเลยครับทุกคนจบคลิป <laughs> เอ้ยจบคลิปได้ไงเราตรงเผื่อตรงนู้นมีอีกนะทุกคน เราต้องสำรวจให้ครบนะเผื่อมันมีอาวุธของฟาโรห์ที่ซ่อนอยู่นั่นเองนะเออเป็นอาวุธที่ใช้ได้จริงๆอ่ะที่ไม่ใช่อาวุธไว้โชว์แบบ quest อ่ะ โอ้ยไอ้บ้าเอ้ยเริ่มมาก็ใส่เลย อ้าวข้างใน สวัสดีฮะ มีกล่องไหมอ่ะต้องมีดิ เฮ้ยมันมีทุกคนมันมีแน่นอนกล่องอ่ะ นึงนะที่ขุดอยู่ไหนเออ นี่ไง มีอะไรเปล่าวะ โอ้ซอมบี้เต็ม อืม เออระเบิดไปเลย ไม่มีอะไรทุกคนหลอกไก่ แล้ววันนี้บ้านหลังนี้มีอะไรไหม นี่ก็ไม่น่าจะมีอะไรทุกคนโอเคเราไปดู บ้านหลังใหญ่กันดีกว่า นี่ บอกเลยว่าเป็น อาณาจักรที่เคยรุ่งเรืองมาก่อนนะ ตอนนี้ก็มีแต่ เอ่อสิงสารสัตว์มาอยู่ที่นี่แทนนะ เพราะว่า พอคนมาอยู่เนี่ยอำนาจของปีศาจก็จะแข็งแกร่งขึ้นนะ <laughs> อะไรเลิกขี้โม้แล้วก็เข้าไปกันเลยทุกคน เพราะทางเข้ามันต้องเป็นทางนี้แน่นอนนะ เพราะว่ามีแต่ทราย โอ้ยอยากเอาพวกมาเลยว่ะ เอา อือ เฮ้ยทุกคน เหมือนจะมีทางไปต่อ ไม่มี เอ้าแล้วมันเอามาโชว์เฉยๆอ่ะเนี่ย ทุกคนผมว่าบนยอดสุดมันต้องมีอะไรทุกคนผมว่า มันต้องมีของให้ผมดิเอามาแค่เนี้ย เอ้า ผมต้องขึ้นไปบนสุดนะทุกคน เพื่อตามหาความหมายของที่นี่เฮ้ยเหมือนจะมีทางลงไปทุกคนอันนี้คือเป็นทางเข้าแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โหเจอ skeleton พระราชาไม่ใช่เป็นทหารนี่ โอ้ยเยอะเลยนะทุกคน อือ เรียบร้อย มีอีกเปล่าไม่มีนะขุดนะ ขุดลงไปก็ไม่มีอะไรทุกคนดูดิ อือ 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 ก็คือที่นี่มันหลอกเราเหรอ ไม่มีอะไรแล้วทุกคน โอเคเราน่าจะ สุดแค่นี้นะไม่น่าจะมีอะไรสำรวจเพิ่ม โอ้โหสร้างโบราณสถานถ้าใหญ่โต คือจบ part แล้วนะ <laughs> คิดเราจะมีแค่นี้จริงดิ ไม่น่ามั้งเดี๋ยวลอง หา เก็บ โหย ข้างหลังนี้ก็น่าจะมีอะไรหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ก่อนอื่นเลย ได้ของมาแล้ว เฮ้ยเราให้ไปไหนต่อทุกคนดูสิ อ่ะแล้วก็เดี๋ยวเอามา craft รวมกันเฮ้ยเลือกอะไรก็ได้นะ เป็น Nether แล้วกันนะขี้เกียจไปหาเผื่อทำของโหดๆนะ อันนี้ก็เป็น warp scroll อีกแล้วทำ own eye มี own eye มี rogue eye สุดท้ายก็จะเป็นอะไรไม่รู้ eye นะ พอสามอย่างนี้รวมกันมันจะได้เป็น stage หนึ่ง complete นั่นเอง อ๋อ ก็เหลืออันนี้ ไปครับทุกคน เดินทางกลับบ้าน ก็เหลือสามที่นี้ที่สามที่สุดท้ายนะ มีไอ้นี่แล้วก็มีไอ้นี่ creeper แล้วก็มีสุดท้ายเป็นซอมบี้นะ โอเคเดี๋ยว part นี้เราเอาให้เสร็จเลยแล้วกันสามอย่างถ้ามันทันนะนะ ตอนนี้กี่โมงเอ้ยไม่น่าทันแฮะ ก็เอาเป็นว่า part นี้ก็ขอจบไปเท่านี้นะทุกคน เพราะว่าเจอไอดีที่เรียบร้อยแล้วก็มีดวงตาสองลูกนะขายลูกสุดท้ายก็คือลูกนี้นี่ลูกนี้สามลูกสุดท้ายนะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะเพื่อไปผจญภัยกับผมแล้วก็อย่าลืมตั้งชื่อนกตัวนี้ให้ด้วยผมด้วยนะเนี่ยไอ้นกตัวเนี้ยนะมันยังไม่มีชื่อเลยนะ น้องก็ค่อนข้างที่จะนะหิวข้าวแล้วนะ แล้วก็ต้องการชื่อนะอ่าใครที่ติดตามเดินกับดนมาตอนนี้ก็ผมได้ร้อยกว่า subscribe แล้วถือว่าเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตมากๆเลย ก็ตอนนี้เดินกับดนต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับไว้เจอกันวันใหม่ สวัสดีครับผมบ๊ายบายแล้วก็ต้องโดดลงไปฮึบนี่เท่ๆหล่อๆปึ๊บปึ๊บนี่สวัสดีครับผม